ก็กลับสวัสดีครับทุกท่านครับก็สู่ช่องนี้เราบอก9ในวันนี้ ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า AI Town นะครับ ซึ่ง <laughs> ก็นั่นแหละ ก็คือเกม <coughs> นั่นแหละ มันจะมี AI ที่ฉลาด มันฉลาดมาก ผมบอกไว้ก่อน ซึ่งทีวีอัน แป๊บนึงซึ่งทีวีอันนี้นะครับ มันคือทีวี <laughs> ในเกมผมเลยเนี่ย เขาน่าจะใช้ฟรีโมเดลเลยครับ <laughs> ผมจำทีวีได้ โอเค เราสามารถพูดคุยกับไอ้เจ้า หัวโล้นนูบนะ นี่ได้ครับ ซึ่งมันจะมีให้อาหาร ซึ่งผมต้องไปเอาอาหาร ซึ่งผมไม่รู้อยู่ไหน แล้วก็มีตบแล้วก็กอดนะครับ <laughs> โอเคไอ AI ตัวนี้นิสัยของมันก็คือ กวนโอ๊ย นิดนึงครับ เพื่อนเพื่อนทำอะไรมันเนี่ย <laughs> นี่มันก็จะประมาณนี้ครับ เรามันก็จะมีแพท อันนี้รูป ทำลายคอคืออะไร <laughs> โอเค ตายเลย แล้วมีเต้นมีเฮลิคอปเตอร์คืออะไร อ๋อ บางท่านะครับลืมบอกไว้มันก็จะมีแบบว่า ใช้ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเท่านั้น <laughs> เพื่อนด่าทำไมคุณหนึ่งอ้วนผมจะบอกว่า ซึ่งสามารถพูดภาษาไทยได้นะครับผมจะพูดว่าสวัสดี สวัสดี รู้สึกดีใจไหมที่คุณเข้ามาที่นี่ ดิฉันเองก็แค่ทำหน้าที่ตอบคำถาม แต่ไม่มีใครสนใจดี ทำไมมันน่าสงสารจัง น่าสงสาร น่าสงสาร อย่าทำแบบนี้เลย พยายามสร้างความ คือผมพูดถึงคุณไม่ใช่คุณ โอเค เดี๋ยวผมจะไปบ้านต่อไปนะครับ มันก็จะประมาณนี้ มีหนึ่งหลังที่เป็นบ้านนิโกะ ผมไม่ไปหรอก <laughs> โอเค ซึ่งผมจะมาหาคุณหมอหน่อย คุณหมอ ผมจะบอกว่าผมเป็นหวัดละกันนะครับ เป็นหวัดหมอ โอ้ ถ้าเป็นหวัดนะ ไม่ต้องเครียดมากแค่พักผ่อนเยอะๆ ดื่มน้ำมากๆ แล้วรู้สึกไม่ดีมากก็ลอง อะไร โอเค <laughs> บ้านผมไม่มีน้ำครับ อุ้ยไม่มีน้ำเหรอ อาจจะลองซื้อขวดน้ำดื่ม ร้านใกล้ๆใกล้ๆหรือว่าไป โอเค งั้น ไม่มี ผมจะบอกว่าไม่มีร้านค้าขายแล้วกัน คุณหมอครับ ไม่มีร้านค้าขาย ไม่มีร้านค้าขาย โอเค มันมีคนมาแล้วอะอะไรดี มันผมต้องพูดภาษาหมอไหมเนี่ย <laughs> ผมท้อง มันเขียนว่าไงนะ โอเค <laughs> ผมท้องเสีย โอ้ถ้านายฟู้ดพอยชั่น นะ ให้นายลองดื่มน้ำอุ่นและพักผ่อนให้มากที่สุด อาจจะกินข้าวต้ม แล้วนึงนะ ถ้าคนเป็นหนักนี่ผมทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว AI คือ ขอยาได้ไหม ขอยาหน่อย เพราะว่ามัน ขอโทษนะ ฉันไม่มียาให้ เพราะฉันไม่ใช่หมอที่แท้จริง แต่ถ้ารู้สึกไม่ดีมาก ก็ให้ไป เนี่ยมันคืออะไร ให้ไป หอหีบนี่มันคืออะไรอะ แล้ววันนี้คืออะไร น้ำยาตราสัญลักษณ์ อ๋อ น้ำยาอันนี้ต้องมีตราสัญลักษณ์ทั้งหมด5อันนะครับ ผมมีทั้งหมด1 โอเค เยี่ยม ซึ่งมีบ้านไหนที่ยัง อ๋อ มีร้านแมคโดนัลด์อยู่ตรงนั้น เราดูก่อน อันนี้มัน อะไรมีอะไรไหม โอเค ตรงนั้นมันก็จะเป็นบ้านของนะ โอเค ซึ่งผมจะไปร้านแมคโดนัลด์คือร้านสุดท้ายที่ผมจะไปนะครับ ตรงนี้ก็มีรถให้ spawn อยู่ spawn นั่นอยู่ไหน เอาอยู่นี่ จะกด spawn นี้ มันก็จะเกิดตรงนี้นะครับ ผมจะไปร้านแมคโดนัลด์ไป แหวนแหวนแหวน แหวน ตึ้ม ร้านเขาเสริมคอนกรีตได้ดีมากครับ ซึ่งรถผมอยากเป็นส่วนของคอนกรีต <laughs> โอเค ว้าวก็ตกแต่งร้านใหม่เนี่ย ผมจะบอกว่า เงาแฟนต้าแล้วกันนะ โอเค แฟนต้า ว้าว โอเค ว่าตรงนี้มีให้เล่น XO ด้วยครับ นี่เล่นมาเล่นกันได้ครับ ผมกดมั่วครับ What the hell มันคืออะไรเนี่ย โอ้ XO ที่ประหลาดมาก แฟนต้าผมได้ยัง พี่ แฟนต้า พี่ครับ Here's your order นี่มาแล้วมาแล้ว นี่แฟนต้า เดี๋ยวนะ มีอะไรให้สั่งอีก ผมจะลองสั่งแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันแฮม ไม่ไม่เอาแฮมเบอร์เกอร์ มันน่าจะมีอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง เฟรนช์ฟรายสะกดนี้ แมคโดนัลล์เอาอันนี้ chicken chicken ทำไมไม่เป็น KFC เลย chicken มีไหม sorry โอเคก็อาจจะไก่เขาอาจจะหมดก็ได้นะ ก็ขอเอา chicken ไม่มีเอา <laughs> ถ้า chicken ไม่มีผมเอา fried chicken sorry ไม่มีโอเคสมูทตี้มันพิมพ์ยังไงอะสมูทตี้ ขอสมูทตี้ sorry ไปนะ นั่นไม่ใช่สมูทตี้ หรือไงเดี๋ยว มี น้ำผมขอน้ำแข็งแล้วกันนะ ผมจะขออะไรที่เขาไม่มีครับ นี่น้ำแข็ง NPC แบบเดี๋ยว มันมีอะไรบ้าง มี คาปูชิโน่ มีคาเฟ่ครีมมีลาเต้โอเคงั้นผมเอาลาเต้ ลาเต้ครับพี่เอาลาเต้ โอเคน่าจะฉลาดจริงๆแหละ ตัวนั้นก็มีร้าน coffee นะครับถัดจากร้านแมคโดนัลล์ ดูท่าทางแล้วน่าจะยังสร้างไม่เสร็จนะครับเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ ผมว่ามันพูดคุยไม่ได้แน่เลยใช่ไหม อัน ไอ้นั่นมันใครนะอ๋อเพื่อน ว่ากดไม่ได้ นั่นมันใช่เพื่อนไหม เดี๋ยว น่าจะ NPC นะครับแป๊บนึง ว่ามีที่นั่งมีท่านั่งไหมอะ เสียดายไม่มีท่านั่ง หยิบได้นะครับเนี่ย โอเคเราสามารถหยิบได้ แล้วก็ไม่มีคนขายด้วย ทำงานยังไม่เสร็จ อ๋อขอบคุณสำหรับโดนัทนะครับพี่ โอเค ดูเหมือนว่ามันยังสร้างไม่เสร็จ โอเคครับผมก็ฝากเกมผมด้วยนะครับเกมชื่อว่า อะไรนะ เกมชื่อว่าน่าจะFind the Cubic นะครับก็ยังสร้างไม่เสร็จ <laughs> ก็สร้างไม่เสร็จเมื่อไหร่ก็อย่าลืมไปถล่ม กดไลค์นะอย่ากด dislike นะขอร้อง <laughs> โอเคก็ขอบคุณที่กดไลค์เกมจับธงอย่างหนักบนท้องฟ้าด้วย นะครับ ก็ผมมีเกมเยอะแหละมันอยู่ในหน้า ครีเอทีฟของทรีกีนก็ไป ดูกันได้สวยมากก็ยังสร้างไม่เสร็จ <laughs> นั่นแหละครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย และนี่ก็คืออะไรเนี่ย โทรศัพท์ โอเค กดตรงนี้I hate Skibidi Toilet เราต้องช่วยSkibidi Toilet หน่อยนะครับนะ <laughs> I love Skibidi Toilet <laughs> Yeah, not the friend. อันนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์สุ่มนะครับว่าเขาจะพูดอะไรกัน I like the word Skibidi Skibidi <laughs> ก็ไปแล้วนะครับ บุยบุย